ต่อไปเรามาดู deck แจ็ค volume 6กันดีกว่า ชุด สกาเดซุปเปอร์โนวาดราก้อนนะ 1577 ว่าข้างในจะมี การ์ดอะไรให้เล่นบ้าง โอเค ใบแรกก็มากันเลยกับตัวของ เรโนวาดราก้อนนะสกาเดโนวาดราก้อนพูดผิด อ่ะแล้วก็เป็นตัวของ เรเดมอนที่มัน sac หนึ่งจะชุบเรเดมอนตัวอื่นได้นะตัวหนึ่ง อ่ะมี แบสเตียดิสเพียด้วยมาตัวหนึ่ง อ่ะเก่งมากเลย synchro สามัญตัวนี้ อ่ะมีเรเดมอนดราก้อนตัว10 ดาวหรือ11 ดาวเลยจำไม่ได้ อ่ะมี Hot Red Demon Dragon Abyss ด้วย อ่ะอันนี้เป็น Scarlet Nova ไอ้ Scarlet Demon Dragon นะ synchro ของแจ็คมี Ancient Fairy ดัก Fairy Dragon Ancient ตัวนี้ด้วยนะ7ดาว แล้วก็มีตัวของVoid Dragon นะ อ่ะต่อไปก็จะเป็น ตัวของการ์ดใหม่ที่มากับ Structure Deck ในของญี่ปุ่นเลยก็คือ Red Demon Dragon ตัวนี้นะ ชื่อมันจะแทนกันได้กับตัว Red Demon Dragon เลย เก่งมากๆ อ่ะแน่นอนก็ต้องให้มาเป็นตัว 6 ดาว ตัวนี้ด้วย อ่ะต่อไปจะเป็นโซนของ พวกแก๊ง Resonator ละมาตัวแรกกับ Vision Resonator อ่ะแล้วก็ใบนี้ เป็นตัวของ Scarlet Familia นะ อ่ะแล้วก็ Synchron Resonator อ่ะอันนี้จำไม่ได้ละ Flame Resonator มั้ง อ่ะตัวนี้ก็ตัวใหม่นะ Resonator ตัวใหม่ อ่ะ อันนี้ก็เป็น Crimson Resonator อ่ะอันนี้ ตัวของจักรพรรดินะโดดมาได้เห็น Tuner อ่ะตัวนี้ก็เก่งเป็น Tuner สามัญของ deck Red Demon เลยถ้าจะเอาไป combo ตัว แม่เท่าคนนี้นะ อ่ะเขาให้มาเป็นตัวนี้ด้วยของฟาราเมนเดอร์แคทไซเบอร์นะ อ่ะแล้วก็ตัวนี้ตัวเก่งของ Red Demon เลยก็คือ Bone Demon นะ อ่ะแล้วก็ให้สามัญมาก็คือมีนิบุรุตัวหนึ่ง อ่ะมีวานด้วยอ่ะวานก็เป็นของดีใน deck Red Demon เหมือนกัน อ่ะแล้วก็ให้มาเป็น Synchro Overtop นะใบหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็อันนี้ Burning Soul นะการ์ดของแจ็ค อ่ะอันนี้เป็น Resonator ธรรมดาคอ Resonator คอนะ อันนี้ ชื่อว่าอะไรนะ ชื่อการ์ดท่าไม่ตายมัน อันนี้เป็นการ์ดสเปรย์เพื่อนนะ Resonator อ่ะใบนี้ก็แน่นอนโคตรโกง ตัวของ Crimson Hellgaia อ่ะแล้วก็ให้มาเป็นกับดักเขากับดักนะของแจ็ค อันนี้ก็ ของดี Synchro Red Demon Dragon หนึ่งตัว อันนี้เป็น การ์ดผนึกนะ แล้วก็มาคู่กับกับดักต่อเนื่องของ Red Demon ใบนี้ แล้วก็ให้มาเป็น Red Rain ด้วยอีกใบหนึ่ง แล้วก็แน่นอนใบสุดท้ายก็คือ Red Zone นะ ของดีของ Red Demon เลย โอเค จริงๆแล้ว deck 1577เนี่ยเขาให้ของมาดีมากๆเลยนะ ใครแบบสามารถเอาไปใช้จัดแล้วเล่นได้เลยครับ